ขอบคุณสมาชิกที่ยังสนับสนุนช่องด้วยนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ผม T.Monster Tvคุงนะวันนี้จะมารีวิวโอสร่างพูโทเทระคอมโบนะครับผม อ่าก็จะเป็นร่างนี้นะครับนะส่วนร่างนี้เป็นสายอะไรดูซิ อ่ากดผิดอันนี้นะเป็นสาย semi range หรือว่าสายระยะกลางนั่นเองนะฮะ <laughs> ก็ช่วงนี้นะครับนะก็รออัปเดตยาวๆนะครับนะถ้าอัปเดตมาก็ขอให้ทุกคนว่างนะครับนะมาเล่นกันนะครับ ถ้าเกิดอัปเดตมาอาจจะยุ่งนะครับเพราะว่าแบบเห็นลุงบอกว่าคอนเทนต์เยอะเลยนะครับสำหรับอัปเดตใหม่นะก็จะเป็นอีเวนต์ย้อนหลังสงกรานต์นะเห็นลุงบอกแบบนั้นนะครับอืมก็เตรียมตัวกันให้ดีนะครับสำหรับอัปเดตครั้งหน้านะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องรีวิวกันต่อนะครับนะตัวนี้ก็เหมือนเดิมอ่ะ <laughs> ถอดเกียร์ก่อนลืมถอดนะคลิปแล้วนะครับผมนะปึ๊บอ่าตามนี้เหมือนเดิมนะไม่ใส่เกียร์นะครับชายาก็ไม่ได้ใส่นะอ่าตามนี้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะโอเคเริ่มจากตีปกติก่อนปึ๊บโอ้ damage แรงนะแล้วเกินเท่าๆกับชาวจะเลยมั้งนะเออนะครับน่าจะประมาณนี้ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ที่ขวาล่ะ ที่ขวา <laughs> ที่ขวาก็เบาเหมือนเดิมนะแต่ว่าแบบมันมีเอฟเฟกต์ไฟฟ้าแบบมันเลยแรงแล้วนะครับนะเห็นไหมเอฟเฟกต์เท่ไหมเวลาตีอ่ะ จริงๆว่ามันเป็นท่าถือขวานนะครับนะอืมโอเคมันเริ่มที่รีวิว skill กันเลยแล้วกันนะครับอ่ะต่อมาเป็นเริ่มที่ skill E กันนะครับอ่ะ skill E ประมาณนี้ปึ๊บพุ่งออกไปแล้วก็ทำ damage ใส่ damage เท่าไหร่มองไม่ทันนะฮะเอาใหม่เอาใหม่มันเล่นยากนะจริงๆอ่ะปึ๊บปุ๊บปุ้ง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะถ้า skill E นะครับอ่ะคลิกขวาไหมคลิกขวาเปลี่ยนไหมดูดิ ไม่เปลี่ยนนะครับอ่าตามนี้ damage นะครับโอเคต่อมาเป็น skill R นะ skill R เป็นการเรียกอาวุธออกมานะครับนะ นี่เรียก อันแรกจะเป็นขวานนะถ้าเกิดกดอีกทีก็จะเป็นปืนนะครับนะมีสองโหมดเนาะก็ตัวนี้เล่นได้สองโหมดนะครับนะก็จะเล่นสายระยะใกล้หรือระยะกลางก็ได้นะครับนะระยะกลางก็จะเป็นปืนแบบนี้นะครับยิงอ่ะดู damage ปืนนี่อ่า damage ปืนปุ๊บอู้แรงนะฮะ damage ปืน เริ่มมานี่คือแบบ โอ้หกร้อยเลยนะครับนะตีปกตินะครับอ่าถ้าเป็นขวานล่ะอ่า damage ขวานล่ะเท่ากันไหม เบานะครับก็เท่ากับตอนตีปกติเลยนะครับนะ damage ขวานนะแต่ถ้าเป็นปืนนี่ขึ้นมาหกร้อยเลยนะ นี่นะครับโอ้โหแรงโอเคเริ่มที่ขวานก่อนนะครับนะ skill E ปกติก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมปูมนะครับพูดแต่ว่า damage ขึ้นมาพันกว่าเลยนะ จากไม่จากไม่ถืออะจนถืออะนะครับนะปึ๊บ อ่าก็ เกือบพันนะผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะอ่ะเอาใหม่ปึ๊บ ปูมอ่าประมาณนี้หกร้อยแล้วกันนะครับนะอ่ะต่อมาเรามาลองคลิกขวากันดูนะว่า skill มันจะเปลี่ยนไหมนะตีหนักปึ๊บคลิกขวา อ่าจะเป็นจามขวาลงลงข้างล่างนะแต่เราไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับนะไม่โดนเห็นไหมผม อ่ะไม่ทันด้วยอ่าเอาใหม่นะฮะ อ่ะลองคลิกขวาใหม่นะครับปึ๊บ ปึ๊บโดนอยู่นะ damage พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับโอ้ก็แรงอยู่นะอ่ะอีกรอบหนึ่ง ปูมอ่าประมาณนี้นะครับนะ โอเคเราลอง damage ปืนกันบ้างนะครับนะปึ๊บ ปึ๊บเป็นการพ่นลำแสงไฟ damage อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่นะครับอ่ะอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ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 อ่าตามนี้นะครับนะโอเคต่อมาเป็นคลิกขวานะครับนะคลิกขวาปึ๊บแล้วก็ E เป็นการยิงบนฟ้าอัดลงมานะครับนะ ก็ประมาณนี้อีกรอบหนึ่งโอ้ damage เป็นพันเลยอ่ะก็น่าจะพันประมาณประมาณนี้นะครับพันหนึ่งร้อยกว่า อ่ะถ้าเกิด ลำแสงก็จะเบาหน่อยถ้าเกิดถ้าเกิดชาร์จยิงก็จะแรงหน่อยอ่ะเอาใหม่ skill มา cooldown นะครับผมนะโอ้มเนี่ย damage ถ้าเกิดโดนสองตัวก็วงกว้างอยู่นะอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ test เป็นเซตเลยแล้วกันนะครับนะเพื่อไม่เสียเวลาเนาะก็จะเป็นเซตพูโรเทระก่อนแล้วกันนะครับนะเผื่อใครอยากลองใช้อันไหนก็ไปลองกันได้เดี๋ยวผมมี test ให้ดูก่อนนะกันนะครับนะอืม ก็เริ่มจากเซตนี้ก็เหมือนเดิมนะฉายาฮิบิกินะครับนะหัวพูโทเรระแล้วก็เข็มขัดก็ของพูโทเรระนะครับนะโอเค เริ่มที่โหมดขวานก่อนแล้วกันนะครับนะอ่าโหมดขวานปกติปึ๊บ อู้มนะครับ damage เหมือนจะเบานะครับนะอ่ะ อู้มเนี่ยกองมาด้วยอ่าไม่โดน อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบ skill E ก่อนนะปึ๊บ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> เล่นยากนะครับนะโอเคอ่ะคลิกขวาล่ะ ตูม อยู่ที่ สามพันหก นะครับประมาณนี้ damage กองไม่โดนโอเคไม่นับนะครับประมาณนี้แล้วกันต่อมาก็โหมด ulti เลยแล้วกันนะครับนะ ปึ๊บ หมื่นสามนะครับนะหมื่นสาม ประมาณนี้โอเคต่อมาเป็นโหมดปืนนะครับอ่าโหมดปืน E ก่อน damage อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับนะอ่า ต่อมาก็คลิกขวานะปึ๊บ ตูม อ่าเอฟเฟกติดก็เกือบ แปดหมื่นห้าพัน เลยนะ ก็แรงนะครับนะอืม อ่ะเอาใหม่นะขวา ตูมอยู่ที่ ห้าพัน นะครับนะมันโดนสองตัวแหละมันเลย ห้าพัน นะเดี๋ยวผมจะพยายามให้โดนตัวเดียว ตูม สามพัน นะครับประมาณนี้ สามพันหนึ่งร้อย โอเคต่อมาเป็น ulti นะ ulti ปึ๊บ damage ล่ะ โอ้มาเอฟเฟกด้วยโอ้โหแปดหมื่นละแสนละครับผมนะ โอ้ แสนหกนะครับนะอ่าถ้ามีเอฟเฟกก็แสนหกถ้าไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมแบบลองแบบไม่มีบ้างนะเพราะว่าแบบเอฟเฟกมันติดพอดีนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์เอฟเฟกก่อนแล้วกันนะครับโอเคเพื่อมันให้ไม่รันแรง โอเคเคลียร์เอฟเฟกแล้วนะครับนะ ulti นะปึ๊บ damage เท่าไหร่ โอ้ก็ยังขึ้นแสนนะแสนสี่พันนะครับก็ยังได้อยู่นะสำหรับเซตนี้นะครับนะ ถ้าเกิดแนะนำก็เล่นสายปืนแล้วกันนะอ่ะมาลองแบบทาจาดอเบลบ้างแล้วกันนะครับ โอเคเริ่มจาก skill E ก่อนแล้วกัน เอออ่าเอฟเฟกติดด้วยเอาเข้าไปอ่าฮะ อ่ะลืมไปเราต้องเล่นสายขวานก่อนนะครับอ่ะเริ่มสายขวานก่อนนะ ปึ๊บ เล่นยากอู้เจ็ดพันเลยนะมัน burst ด้วยแหละมันนะครับมันเลยแรงนะโอเคคลิกขวาล่ะปึ๊บ โอ้แปดพันโอ้โห <laughs> skill แตกต่างกันมากเลยนะสำหรับเข็มขัดนะครับนะถ้าเกิดเปลี่ยนเข็มขัดอะนะครับต่อมาก็ ulti นะ โอ้อ่ะ ulti มี ulti นี่ด้วยอ่ะ สี่หมื่นนะอ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดเอฟเฟกติดอ่ะแบบเอฟเฟกไม่ติดล่ะ โอ้ สองหมื่นนะครับสองหมื่นสองนะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็น สาย ปืนบ้างนะครับอ่ะ ตีปกติอยู่ที่ ทำไมมันเบาลงเนาะเออมันเบาลงเพราะว่าแบบมันไม่ได้ใส่เข็มขัดมันเลยตีเบาลงนะครับอืมนะ อ่ะ อ่ะ skill E ล่ะ ตุ้มตุ้มตุ้มตามตามนะสามหมื่นนะครับถ้าติดเอาใหม่นะ แปดพันนะครับแปดพันสองนะเหมือนว่า skill มันจะแรงกว่าเนาะ อ่ะขวาล่ะ โอ้ ก็ยังแปดพันนะครับอืมต่อมาก็ ulti เลยแล้วกันนะขอเคลียร์เอฟเฟกต์ก่อนแล้วกันอ่ะต่อมาเดี๋ยวผมใช้ ulti เลยแล้วกันนะครับนะเคลียร์เอฟเฟกต์ละ เอออันนี้โดนทุกนัดนะ damage มีแบบ damage burst ด้วยนะ damage dot ขึ้นนะนะครับนะ โอ้หกหมื่นนะไม่ถึงแสนนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราใช้ของอันเนี้ยพูเรล่านี่ขึ้นแสนเลยนะ ulti อะถ้าเกิดเล่นร่างนี้อยากได้ skill แรงๆหรือว่าเอฟเฟกต์ตรงนี้แรงๆเอฟเฟกต์หัวแรงๆนะครับแนะนำว่าใส่เข็มขัดม่วงนะครับนะแต่ถ้าเกิดอยากได้ skill แรงๆก็ใส่เข็มขัดของคาจาดอนะอ่ะเดี๋ยวผมแบบ อ่ะเดี๋ยว ลอง test แบบอันนี้ก่อนนะเห็นไหม เนี่ยเอฟเฟกต์หัวนี่คือเพิ่มเลยนะแปดหมื่นเลยอะนี่ผมยังไม่ได้ใช้ skill นะแต่ใส่เข็มขัดม่วงนะครับนะเอฟเฟกต์ของหัวนี่คือแบบทวีคูณเลยนะครับนะอืมอ่ะ ulti นะ เนี่ย ulti ขึ้นเป็นแสนเลยอะนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกัน test ให้ดูนะครับนะก็ถ้าเกิดเล่นร่างนี้ก็แนะนำว่าใส่เข็มขัดม่วงดีกว่านะครับนะ เพราะว่าเข็มขัดม่วงมันเหมือนเหมือนจะแบบ buff มากกว่าสำหรับเข็มขัดเอ่อทันจดอเบลนะแต่แล้วแต่คนจะใช้นะแต่ถ้าเกิดสำหรับร่างนี้ผมแนะนำว่าใส่เข็มขัดม่วงดีกว่านะครับอืมประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าประมาณนี้นะครับนะใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากเพิ่มเติมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมเปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับนะเริ่มต้นที่เดือนละยี่สิบบาทนะครับนะใครที่สมัครมาก็สามารถเข้า Discord มาพูดคุยกันได้นะครับก็สำหรับลิงก์ Discord ก็ผมโพสต์ไว้แล้วนะฮะแต่ว่ามันได้หมดอายุแล้วนะครับนะแต่ใครอยากเข้าก็ ไปคอมเมนต์ใต้ใต้โพสต์ที่ผมโพสต์ลิงก์ไว้ได้นะครับนะเดี๋ยวผมแจกลิงก์ใหม่ให้นะครับสำหรับสมาชิกนะอืม หากใครไม่สะดวกในการสมัครสมาชิกนะครับก็สามารถ กดไลค์กด sub เพื่อเป็นการสนับสนุนได้อีกทางนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนกันนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ see you บายจ้า